สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพบกับเรื่องการไตเตรตนะ ซึ่งไตเตรตเอาจริง peak ที่สุดในเรื่องกรดเบสทั้งหมดละนะคะ ไตเตรตคืออะไร ไตเตรตเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งเป็นวิธีการทดลองวิธีการหนึ่งนี่แหละที่สำหรับใช้การหาความเข้มข้นของสาร หรือปริมาณของสารตัวอย่าง สารตัวอย่างคือสารที่เราไม่ทราบ อาจจะไม่ทราบปริมาณหรือไม่ทราบความเข้มข้นแล้วแต่กรณีนะคะ โดยเราจะเอาสารตัวเนี้ยที่เราไม่ทราบข้อมูลบางอย่างเนี้ยไป ทำปฏิกิริยากับสารละลายมาตรฐาน สารละลายมาตรฐานคือสารที่เรารู้ความเข้มข้นแล้วเราก็กำหนดปริมาตรมาได้นะคะ แล้วเราก็ดูปริมาตรที่มันทำปฏิกิริยาพอดีกัน ส่วนใหญ่จะเป็นการหาความเข้มข้นมากกว่าปริมาตรเราจะสามารถควบคุม control มาได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการไตเตรต การไตเตรตต้องใช้อุปกรณ์วัดปริมาตรที่ละเอียดมากๆ skill แม่นมากๆ เพราะว่าการเปลี่ยนปริมาณของสารเพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะมีผล ต่อการคำนวณหาความเข้มข้นนะคะของสารละลายที่เราอยากทราบ นะ อันแรกเครื่องมือแบบนี้ เครื่องมือแบบนี้เรียกว่าปิเปต ปิเปตคืออะไร ปิเปตคือเป็นแท่งแบบนี้นะคะ เราก็ทำหน้าที่คือเราก็จะต้องใช้ลูกยางเนี่ยสูบ ดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นไปตามปริมาตร ปิเปตแต่ละอันก็จะมีปริมาตรที่ชัดเจนอาจจะเป็น 25 50 15 อะไรอย่างเงี้ยของลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ปิเปตได้ถึงขีดแล้วก็เอามาปล่อยในขวดรูปชมพู่ บิวเรตตรงนี้มันจะอยู่คู่กันกับขาตั้งนะคะ ในตรงเนี้ยในขาตั้งตรงเนี้ยจะเป็นสารที่เราจะต้องค่อยๆไขจากก๊อกตรงนี้เพื่อให้สารมันหยดหยดหยดมา และเมื่อได้ปริมาตรที่เราต้องการเราก็สามารถปิดได้ แล้วเราก็ดูคำนวณปริมาตรที่เราใช้ในสารตรงนี้ได้นะคะ โอเคไหม สารตรงนี้สารใน บิวเรตอะส่วนใหญ่จะเป็นสารละลายมาตรฐาน คือสารที่เรารู้ทั้งความเข้มข้น แล้วก็รู้ทั้งปริมาตรนะคะ โอเค ต่อไปอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้คือคำว่าจุดสมมูล จุดยุติ จุดสมมูลหรือว่าจุดสะเทิน จุดสะเทินตรงนี้นะคะ หมายถึงเป็นจุดที่สารทั้งสองตัวเนี่ยทำปฏิกิริยาพอดีกัน จุดยุติเป็นจุดที่เราหยุดการไตเตรตโดยปกติแล้วถ้าการไตเตรตที่ดี perfect จุดยุติหรือจุดที่เราหยุดการทดลองเนี่ยควรเป็นจุดสะเทินนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าสารถึงจุดสะเทินหรือยัง เราต้องใช้ indicator ที่เราเรียนใน part ก่อนมาช่วยในการดูเนาะดูการเปลี่ยนสีของมัน นะคะ pH ของปฏิกิริยาการสะเทิน pH ปฏิกิริยาการสะเทิน pH ไม่จำเป็นต้องเป็นเท่ากับ 7 เสมอไป มันขึ้นอยู่กับว่ากรดและเบสที่เราเอามาทำปฏิกิริยาเนี่ยเป็นกรดเบสชนิดไหน ถ้าสมมติว่าเราไตเตรตกรดแก่เบสแก่ อันนี้แน่นอน pH จะอยู่ประมาณ 7 อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไตเตรตกรดอ่อนเบสอ่อน เอ้ยกรดแก่เบสอ่อน ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเป็นกรดแก่หนูเดาได้ไหม แสดงว่า pH มันก็ต้องน้อยกว่า 7 อยู่แล้ว จุดสะเทินก็ต้องน้อยกว่า 7 หนูก็ต้องเลือก indicator ที่มันเปลี่ยนสีที่ pH น้อยกว่า 7 นะคะไตเตรตกรดอ่อนเบสแก่ แสดงว่า pH มากกว่า 7 อันนี้รู้อยู่แล้วไม่ยากนะคะ การหาจุดยุติ การหาจุดยุติทำได้หลายอย่าง อันแรกอาจจะดูจากการนำไฟฟ้า การนำไฟฟ้าในกรณีนี้นะ เราจะใช้กับการที่พอเวลาเอาสารมาไตเตรตกันแล้วอ่ะ มันมีสารตกตะกอน พอมันมีสารตกตะกอน การนำไฟฟ้ามันคือใช้หลักการของไอออนในสารละลายใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าถ้ามันไตเตรตกันแล้วมันตกตะกอน การนำไฟฟ้าของมันก็จะลดลงนะคะ ดังนั้นจุดยุติคือจุดที่นำไฟฟ้าได้น้อยที่สุด สังเกตกราฟ กราฟมันจะ อันนี้คือ conductance ตรงนี้คือการนำไฟฟ้า การนำไฟฟ้าตอนแรกก็เริ่มลดลง แล้วก็มาลดลงถึงจุดจุดหนึ่ง แล้วก็มีการนำไฟฟ้าเพิ่มขึ้น จุดที่นำไฟฟ้าได้น้อยลงที่สุดตรงนี้ค่ะ แปลว่าสารมันเกิดตะกอนเยอะที่สุด แล้วเราก็ยังไม่ได้เติมไอออนอื่นเพิ่มลงมา จนมันนำไฟฟ้าได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ในระดับมัธยมนะ แต่เราก็รู้ไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมก็จะดีนะคะ โอเค ต่อไปการหาจุดยุติจากกราฟ การหาจุดยุติจากกราฟ เราก็จะต้องวัด pH อุปกรณ์เครื่องมือวัด pH เราอาจจะเรียนกระดาษ universal อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้กระดาษแบบนั้น ในการวัด pH ของสารตลอดเวลา มันก็อาจจะยากวุ่นวายใช่ไหมคะ เราก็เลยมีเครื่องมือ เครื่องมือนี้เรียกว่า pH meter มันก็เป็นแท่งแก้วตรงนี้นะ เอามาจุ่มในสารละลาย กดเครื่อง แล้วก็อ่านค่าได้จากเครื่องดิจิตอลตรงนี้ได้เลย แล้วก็นำ pH ที่ได้ในแต่ละช่วงของปริมาตรของกรดที่เรากรดหรือเบสที่เราหยดเพิ่มลงไป เอามาพลอตกราฟ ก็จะได้กราฟเป็นคล้ายตัว S นะคะ กราฟที่ได้นี้เป็นกราฟระหว่างอะไร กราฟที่ได้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกราฟระหว่าง pH กับอะไรเอ่ย กับปริมาตร ขึ้นอยู่กับว่าหนูไตเตรตอะไรกับอะไร ปริมาตรกรดหรือปริมาตรเบสขึ้นอยู่กับอะไรก็ได้ ถ้าสมมุติกราฟมันเป็น S ขึ้นแบบนี้ แสดงว่าถ้าตรงเนี้ย อันนี้ pH อันนี้ pH สูง อันนี้ pH ต่ำ แสดงว่าเดิมมี pH ต่ำอยู่ แล้วก็พอใส่ตรงนี้ไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มปุ๊บ pH ก็สูงขึ้น หนูก็เดาได้ว่าตรงนี้ต้องเป็นปริมาตรเบสนะ เพราะเบสมีค่า pH สูงนะคะ หรือเราจะดูจากการเปลี่ยนสีของ indicator ก็ได้ การเปลี่ยนสีของ indicator เนี่ยในการไตเตรตนะ เราต้องเลือก indicator ที่เหมาะครูพูดไปแล้ว indicator ที่เหมาะสมก็คือต้องมีการเปลี่ยนสีเนี่ยใกล้เคียงกับ pH ของสารละลายที่จุดยุติ pH เปลี่ยนสีใกล้เคียงกับจุดยุตินะคะ รู้แล้วนี่กรดแก่เบสแก่ใกล้ 7 ใช่ปะใกล้ 7 ดังนั้นก็ ใช้ indicator ได้ทั้งเกือบทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าก็จะนิยมใช้ฟีนอฟทาลีน ก็จะนิยมใช้ฟีนอฟทาลีนนะคะ เพราะว่า ฟีนอฟทาลีนเนี่ยเป็น indicator ที่ใช้งานง่าย สีชัดเจน นะ เนี่ยเขาบอกว่าอย่างเช่นใช่ไหม เราไตเตรตกรดอยู่3กว่า หยดเบสไปเรื่อยๆเรื่อยๆปึ๊บ พอมันถึงจุดยุติปุ๊บ มันจะเปลี่ยน pH ไปเป็น 10 กว่าทันที นะ กรดแก่เบสอ่อน อันนี้ก็ต้องใช้ indicator ที่มีจุด มีการเปลี่ยนสีน้อยกว่า 7 เช่น methyl orange methyl orange methyl red นะคะ กรดอ่อนเบสแก่ก็ต้องใช้ pH ที่มากกว่า 7 ก็ต้องใช้ indicator ที่เปลี่ยนสีที่ pH มากกว่า 7 ก็ฟีนอฟทาลีน นะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่เอากรดอ่อนกับเบสอ่อนมาไตเตรตกัน กรดอ่อนกับเบสอ่อนเขาไม่นิยมเอามาไตเตรตเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง pH ของมันอะสั้นมาก พอสั้นมากแล้วส่งผลให้อะไรเกิดขึ้น ส่งผลให้ปริมาตรที่ใช้อ่ะมันก็ไม่แน่นอน แล้วมันก็จะทำให้การคำนวณผิดพลาดได้ เพราะว่าเราจะเอาช่วงปริมาตรที่มันมีการเปลี่ยนสีพอดี แต่ถ้าสมมติเป็นกรดอ่อนเบสอ่อนนะ กรดอ่อนเบสอ่อนมันจะเป็นอย่างนี้ กราฟมันจะเป็นอย่างนี้ คือมันไม่รู้ว่าช่วงเปลี่ยนของมันอะแค่ไหนยังไงนะคะ เราก็เลยไม่เอาดีกว่านะ ให้เติมคำตอบ จาก กราฟนี้ ให้กราฟมาแล้วก็ให้กรดมา3ชนิด บอกว่ากรดทั้ง3ชนิดเนี้ย มีความเข้มข้นเท่ากันนะ 10 ลูกบาศก์เซนเท่ากัน เอามาไตเตรตกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 โมลาร์ ได้กราฟหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ให้ indicator มา ให้ช่วงเปลี่ยนสีมา คำถามอยู่ข้างล่าง คำถามคือจุดยุติที่โซเดียมไฮดรอกไซด์ ที่ใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์กี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ตรงนี้หนูต้องค่อยๆดูทีละอัน กราฟนี้ดูออกไหม หมายถึงว่าตรงนี้ถ้าเป็น HC ใช่ไหมคะ เติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปถึงเท่านี้มันจะเปลี่ยน เป็น แล้วก็เท่านี้เติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ไป 20 pH มันจะเปลี่ยนเป็นเท่านี้ อันนี้เติมมาที่ 20 มันจะเปลี่ยนเป็นเท่านี้ HA เติมมาที่ 20 เหมือนกัน pH จะเปลี่ยนเท่านี้ ค่อยๆดูทีละข้อ ข้อแรก เขาบอกว่าจุดยุติที่โซเดียมไฮดรอกไซด์ใช้กี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ความหมายของจุดยุติคือเป็นจุดที่กราฟมันเป็น slope ตรงๆพอดีอ่ะ เนี่ยพยายามให้แบบตรงๆพอดีที่สุดตรงเนี้ย ซึ่งมันก็คือ 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง นะคะ ข้อ 1 ก็ 20 ข้อ 2 indicator ใดเหมาะสมในการหาจุดยุติของกรด HA กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ หนูดูA ขอใช้สีน้ำเงิน indicator ที่เหมาะ HA อยู่ตรงนี้ใช่ไหม กับโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือตัวนี้ แสดงว่ากราฟมันเป็นแบบนี้ ปึ๊บ แล้วมันก็ slope ไหลขึ้น ใช่ปะ แสดงว่า แสดงว่า มันก็จะต้องอยู่ในช่วงตรงนี้ โอ้ย มันก็จะต้องอยู่ในช่วงตรงนี้ ถูกปะ แสดงว่ามันก็อยู่ในช่วง pH 6 ถึงประมาณ 10 นะคะ 6 ถึง 10 มีอะไรบ้าง หนูก็ดู indicator ที่มี pH เปลี่ยนในช่วง 6 ถึง 10 ก็จะประมาณเนี้ย E กับ F ใช่ไหมเนี่ยได้เลย 6 ถึง 10 E กับ F E แล้วก็ F pH 6 ถึง 10 ย้อนขึ้นไปดูกราฟ HB HB คือตรงไหน HB ก็คือตรงนี้ใช่ไหมถึงตรงนี้ถึง 10 เหมือนกันแหละ ตรงเนี้ยมันก็คือ 4 ถึง 10 ถ้าเป็น 4 ถึง 10 มันก็จะได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย C ใช่ไหมเนี่ยเริ่มต้นที่ 4 ก็จะเป็น C D E F C D E F คือ 4 ถึง 10 แล้วก็ HC ถึงโซเดียมไฮดรอกไซด์ เอ้ย ถึงโซเดียมไฮดรอกไซด์ HC H คือตรงนี้ปรึ้งถึงข้างบนตรงนี้ ตรงนี้จริงๆข้างบนนะมันเส้นเดียวกันนั่นแหละ แต่ครูขีดๆไปเยอะๆไปงั้น นะ ช่วงนี้ก็คือเท่าไหร่ดี 2 ถึง 10 เนาะ 2 ถึง 10 ก็ได้หมดใช่ปะ A B C D E F D E F 2 ถึง 10 ให้เปรียบเทียบค่า pH ของจุดยุติของกรดเหล่านี้จากมากไปน้อย ถ้าเปรียบเทียบค่า pH หนูก็ไล่ไปเลย ใครมีจุดยุติที่ pH น้อยกว่าก็ตัวนั้น เปรียบเทียบค่า pH ของจุดยุติจากมากไปน้อย มากสุดเนี่ยจุดยุติมันอยู่ที่ 6 ใช่ป่ะ 6 แล้วก็ 4 แล้วก็ 2 แสดงว่าเป็น HA มากกว่า HB มากกว่า HC เขาถาม pH เขาไม่ได้ถามความเป็นกรดดังนั้น pH มากก็คือเป็นเบสมากนะ ก็คือ A มากกว่า B มากกว่า C หนูย้อนขึ้นไปดูกราฟเองนะ เรียงลำดับความเป็นกรด เป็นกรดก็คือต้อง pH น้อย ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น C มากกว่า B มากกว่า A กรดที่มีค่า Ka ต่ำสุด Ka ต่ำสุดก็ต้องเป็นกรด HA เพราะว่าความเป็นกรดน้อยที่สุด นะคะ โอเค อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของการไตเตรตแล้วก็เหลือการคำนวณอีก หลายๆประเภทนิดนึงก็จะจบเรื่องกรดเบสแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า